ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้โครงการรวมพลังแบ่งปันความดีของเรานะคะ ได้เอาน้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ขวดนะคะ จริงๆรอบนี้เรา สองพันสองร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ มาแจกนะคะใกล้จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวก็ขอขอบคุณน้องกุ้งนะคะแล้วก็น้องโอนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเวียนนะแวะเวียนมาดื่มน้ำนะคะ เพื่อเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคนนะคะก็ดีใจค่ะที่มีโอกาสได้มาร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะให้กับพี่ๆน้องๆของเราทุกคนนะคะที่มาปฏิบัติธรรมนะคะ ที่วัด วัดป่าใหญ่นะคะวัดวัดวัดมหาวนารามนะคะเออเมื่อกี้นี้มีแม่ชีเอาไปเท่าไหร่นะห้าแพ็คเนาะเออวัดวัดทุ่งศรีเมืองนะคะ ก็เราก็ยินดีนะ ใครที่จะหอบจะหิ้วนะเห็นไหมตอนนี้มามาใกล้หมดแล้วนะคะมาได้ครึ่งค่อนทางแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณร้านเอ่ออะไรนะคะเนี่ยโรงทานถาวรยางยนต์นะคะเอ่อตรงนี้ปกติเขาจะทำข้าวจี่นะแต่ว่าพอดี <laughs> พวกเรามาไม่มีที่นะเอ่อก็เขาก็เมตตานะให้เราช่วยเอาน้ำมาตั้งด้วยนะคะ ก็ทีนี้พอพอตั้งไปตั้งมาเอาได้รับการอนุมัติจากพี่ผู้หญิงคนนั้นอะนะที่ขอบเสื้อสีเหลืองอะนะ เสร็จแล้วเขาก็พออนุมัติเรียบร้อยเขาไปเจอป้าทับทิมนะอ่าเอามาอะไรอ่ะบังเอิญนี่เป็นคนรู้จักกับใครคะกับแจ๊ดกับตุ๊นะคะทำที่ดินด้วยกันเนาะก็เป็นความบังเอิญที่ลงตัวเนาะที่จะได้ทำความดีร่วมกันนะคะ ส่วนน้องกุ้งนี่กับน้องโอน้องโอนี่บุญใหญ่ตลอดนะ ก่อนหน้านู้นก็ สี่พัน ขวดนะคะปีปีก่อนก่อนนู้นสี่ สี่พัน ขวดนะคะ ก็ค่ะด้วยด้วยความยินดีเนาะอ่าก็ ดีใจถ้าเราเอ่อถ้าเราทำคนเดียวนะมันก็ได้ได้ได้ไม่เยอะนะแต่ทีนี้พอมีทีมทำช่วยกันมันก็ทำให้กำลังการที่เราจะแบ่งปัน น้ำเมนิติกลงสู่ชุมชนก็มากขึ้นดีใจค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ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 เลยนะคะหยิบไปมากๆเลยนะคะทำไมเอาไปน้อยแท้โอ้ให้พี่เขาอีกนี่นี่นี่ถือไปอีกนี่นี่แบ่งคนอื่นเออเยอะๆเออเพราะว่ามันเป็นเรื่องดี หนูต้องการแบ่งปันสิ่งดีนะค่ะดื่มเลยดื่มเลยนะน้ำอย่างอื่นทีหลังน้ำไม่ได้ติดก่อนจ้าขอบคุณค่ะค่ะก็ด้วยความยินดีนะ น้ำแมกติกน้ำสะอาดมีแร่ธาตุโมเลกุลเล็กประจุลบออกซิเจนสูงมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆนะคะตามอนามัยโลกกำหนดนะคะนู้นน้องตุ๊น้องตุ๊ของเราเดินไปหาอะไรกินอยู่ทางนู้นแล้วนะคะด้วยความยินดีเนาะเห็นไหมเห็นไหมอ่าอยากได้แพ็คบอกแจ้งเลยค่ะยกเป็นแพ็คไปเลยค่ะ ยกไปเลยเพราะเราเอามาให้อยู่แล้วนะใครอยากได้บอกมาเอาไปเลยค่ะให้เลยนะเป็นแพ็คก็ให้นะอ่าดีใจดีใจด้วยความยินดีนะคะอ่าลายนี้ไปแล้วทั้งแพ็คเลยนะ ก็ด้วยความยินดีนะคะค่ะ ก็เนี่ยค่ะขอบคุณมากเลยนะดื่มให้ได้ดีๆนะ อ่าจ้าดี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  อ่าดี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 โอ้อีกคนนึงให้ยายพิการนะนี่ดีใจนะคะดีใจค่ะคุณพี่ดีใจโอ้หนูดีใจกับพี่นะโอเคหล่อมากเลยจ้าจ้าขอให้มีความสุขมากๆขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะอ่าทีมงานพวกเราโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีก็ขอจ้าเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าโอ้ขอบคุณนะเห็นเขาเดินหอบน้ำแมกเนติกเป็นแพ็คเป็นแพ็คไปนี่พวกเราดีใจมากเลยนะเพราะอะไรเพราะว่านั่นหมายถึงว่าน้ำแมกเนติกจะลงสู่พี่ๆน้องๆอีกเยอะเลยอ่าอยากได้เป็นแพ็คบอกนะคะหอบไปเลยเป็นแพ็คก็บอกนะคะ อ่าใครไม่ไหวก็ก็เอาไปทีละขวดนะคะ เมื่อกี้นี้พี่เขาหอบเขาบอกว่านู่นเขาหอบไปข้างในเขาบอกบอกว่าจะเอาไปแบ่งคนอื่นกินด้วยไงดีใจค่ะนะมีคนยอมแบกไปไปให้เพื่อนด้วยนะดีใจนะ เชิญค่ะเชิญค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะคนสวยหน้าตาดีใจดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะเชิญค่ะพอไหมพอไหมค่ะขอบคุณนะคะดีใจดีใจอ่ะเออดีดีดีโอมีความสุขมีความสุข อ่าสุขภาพดีมีความสุข ยายจ๋าถ้ามีใครแข็งแรงหน่อยวิ่งมาเอาเด้อแพ็คนึงเขาก็แจกเด้อมีคนหอบมาก็เอาไปเด้อหอบไปหอบไปมาหอบเป็นแพ็คไปได้เลยค่ะ หอบเป็นแพ็คไปได้เลยค่ะผู้ใดอยากหอบบอกข้างหลังเลยจ้ะ แจกซ้ำมืดมืดแล้วแล้วเลยจ้ะเอาเลยผู้ใดอยากได้เป็นแพ็ค เชิญค่ะ เป็นแพ็คอยู่ข้างหลังพูนนะเอามาแจกเด้อค่ะ แจกผู้ใดอยากได้บอกค่ะแจกค่ะแจก ค่ะ เป็นแพ็คก็บอกเลยค่ะหิ้วเลยค่ะดีใจดีใจดีใจมากเลยนะโอ้เห็นทุกคนถือเป็นแพ็คๆนี่ดีใจมากเลยนะคะค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพดีเนาะมีความสุขมากๆเลยมาเลยนะใครอยากได้เป็นแพ็คบอกเลยนะจ๊ะ เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าเอาไปแบ่งกันจ้าไปแบ่งกันกินนะ จ้าให้คนที่เรารักนะให้คนที่เราปรารถนาดีนะให้คนในบ้านเรานะได้ดื่มนะขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนเลยมาเลยค่ะจัดเป็นแพ็คจัดเป็นขวดจัดเลยค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ จัดเลยจัดเลย มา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 เป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นขวดมามา อยากได้แบบใดบอกค่ะ เป็นแพ็คก็ได้เป็นขวดก็ได้เชิญทั้งหลังเลยค่ะพูนพูนไปเอาเลยค่ะทั้งพูนค่ะเชิญค่ะเอาเลยเอาเลยแจ๊แจ๊ทางนู้นเป็นแพ็คโอ้โอ้พี่เขาจะเอาเป็นแพ็คไปเลยเอาเป็นแพ็คหมดแล้วแล้วเลยเชิญค่ะเชิญอู้ดีใจดีใจ เอาเลยเอาเลยอู้ดีใจจริงๆค่ะเอาดีใจดีใจหอบไปเลยจ้ายายนะ จ้าจ้าจ้าตามสบายเลยโอ้เป็นแพ็คเป็นแพ็คดีโอ้ยรู้สึกประทับใจมากเลยโอ้โหเก็บภาพไม่ทันเลยนะความประทับใจของเรานะโอ้ เป็นภาพที่ประทับใจที่สุดในโลกเลยนะคะ ปีหน้าเจอกันใหม่เจอเยอะกว่านี้นะปีหน้าเดี๋ยวจะหาเงินซื้อขวดมาแจกพี่น้องอีกนะ แจกให้มากกว่านี้อีกนะอืมเดี๋ยวจะเอามาแจกอีกนะยายจ๋า <laughs> น่ารักมากเลย มีความสุขมากๆนะคะคุณยายเชิญค่ะเชิญค่ะ อ่าอ่าอยากได้เป็นขวดก็เอาอยากได้เป็นแพ็คก็บอกนะจ๊ะเออพี่เสื้อแดงเอาเป็นแพ็คขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเอาไปแบ่งกันนะเอาไปแบ่งคนที่เรารักนะค่ะเอาไปแบ่งคนที่เราห่วงใยนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะเชิญค่ะดีดีมานะมานะเป็นแพ็คเป็นแพ็คอืมเอาไปแบ่งเพื่อนด้วยนะคะ จ้ะ เป็นขวดก็มีเป็นแพ็คก็มีนะอืมมามามาพี่คนนี้น่าจะมาเป็นแพ็คอืม เออเดาเอาหรอกนะถ้าพี่อยากได้แบบแพ็คเชิญค่ะนั่นเห็นไหมเราเดาถูกเราเห็นอาการถูกเราเดาได้ขนาดนี้สุดยอดมากนะทำไมเราถึงได้รู้จักกันขนาดนี้ขอบคุณนะคะค่ะเดี๋ยวมาเอาอีกพี่มาขนอีกพี่เอาให้หมดเลย ขนขนขน ขนน้ำขนน้ำขนน้ำไม่ได้จิกเป็นแพ็คเป็นขวดเชิญค่ะ เป็นแพ็คนะคะก็ได้นะคะเป็นขวดก็ได้นะจ๊ะอ่าใคร เออทำไมคุณพี่ไม่เอาเป็นแพ็คไปเลยล่ะคะยกไปเลยค่ะยกเป็นแพ็คไปเลยค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเอาไปเลยนะจ๊ะ จ้าด้วยความยินดีค่ะอ่าแพ็คมาให้ทุกคนได้ดื่มอยู่แล้วนะคะอ่ามันทำให้เราแจกง่ายได้ด้วยนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ ปีหน้าปีหน้าขอให้พวกเรามีเงินเยอะๆกว่านี้นะอืม มีเงินมีคนมาซื้อขวดขวดละบาทกว่าช่วยเราด้วยนะคะ สุดยอดเลยกุ้ง <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่า เอาน้ำไหมคะ เอาน้ำไหม เอาสักแพ็คหนึ่งก็ได้นะ เออเอาขวดเอาค่ะค่ะไม่เอาเป็นแพ็คเหรอ
ไม่ค่ะ <laughs> ขวดเดียว
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะค่ะด้วยความยินดีนะคะค่ะทำไมพี่ไม่เอาเป็นแพ็คล่ะมาแล้วมาเป็นแพ็คแล้วเห็นไหมยกเอายกเอาเลยเห็นไหม มาที่หลังมาเอามาเอาเอาเอาไปแจกให้หมดเลยค่ะอืม เออ โอ้แกดีมากเลยแก <laughs> พี่พี่แกดีมากเลยแกมายกไปช่วยไปแบ่งข้างใน ใช่ไหมใช่พี่คนนี้ไหมโอ้ แกแสดงว่าเขาจัดมาไว้ช่วยเรานะ เชิญค่ะเป็นขวดเป็นแพ็ค อาจารย์ขาอาจารย์ขาขอขอขอแนะนำแพ็คนี้ค่ะค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะเชิญค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะดื่มหมดเลยนะคะอาจารย์
ขอบคุณมากมาก
ค่ะด้วยความยินดีค่ะเชิญค่ะ
ไม่ไกล
<laughs> เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะที่ไหนคะไกล
พูดอยู่ในมือ
เชิญค่ะแพ็คสองแพ็คเอาเลยจ้าตามสบายจ้าเอาหอบเลยนะเอาอีกเอาอีกนะเยอะๆโอ้มีข้างล่างหมดยังเออโอเค หมดแล้วเชิญค่ะพี่เขาจะเอาเป็นแพ็คใช่ไหมอ่าโอ้มีพี่มีไหมหมดยังอ่า หมดแล้ว เออเออโอ้แพ็คสุดท้ายได้แฟนหล่อ <laughs> นะพี่เนาะอ่าดีใจดีใจอู้นี่ เหมาะเลยเหมาะกับพี่เขาเลยอืม มามามาดื่มน้ำลูกมาดื่มน้ำลูก น้ำไม่ได้ติดค่ะเชิญค่ะใกล้หมดแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ ขอบคุณนะพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยน้ำไหมคะ เอาไปแล้วค่ะ เอาอีกเนาะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะค่ะด้วยความยินดีค่ะ เชิญค่ะดื่มน้ำไม่ได้ติ่งนะคะเชิญค่ะ เชิญค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่าทีนี้จะ plan ให้ดูเนาะ อ่า plan ให้ดูบรรยากาศนะคะเอ่อที่ ค่ะที่ ที่นี่นะคะที่วัดป่าใหญ่เนาะวัดมหาวนารามนะคะ อ่า นี่นะคะ ก็ นี่คือบรรยากาศอ่าที่ทุกคนกำลังร่วมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ นะ นะ ค่ะแล้วก็มีโรงทานเนาะ พวกเราพวกเรามาแบ่งปันน้ำไม่ได้ติดทุกปีนะคะ ด้วยความยินดีนะค่ะ แต่ละคนเนาะ ทุกคนก็มาดื่มน้ำนะ ดื่มน้ำแล้วก็ มาเอาน้ำไปนะ ปีนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบขวดนะคะ น้องขอ ค่ะ อันนี้รู้สึกว่าน้องน้องกุ้งน้องกุ้งจะเจออาจารย์นะค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะค่ะ
เชิญค่ะ รับน้ำเลยค่ะน้ำไม่ได้ติดค่ะ
มาแล้วล็อตสุดท้ายแล้วค่ะเชิญหลั่งไหลมาเลยนะคะรับน้ำแมกเนติกนะคะล็อตสุดท้ายแล้วค่ะเชิญค่ะ คนเนี้ยคนเนี้ย กุ้งกุ้งให้คนนี้หน่อยให้คนสวยนี้หน่อย เห็นแล้วอยากให้นะคะ
เดี๋ยวคือ ค่ะเดี๋ยวคือหมดแล้วหมดเลยนะ
ค่ะหมดแล้วหมดเลยเห็นแล้วอยากให้ค่ะขอบคุณค่ะ ดื่ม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 น้ำแมกเนติกนะคะเยอะเอาทำไมไม่เอาเยอะๆล่ะ
เยอะๆเลยค่ะ
เอาตรงนี้แหละเชื่อนะเชื่อนะกินเลย เดี๋ยวปีหน้าพบกันใหม่ค่ะมาเลยค่ะมาแล้วล็อตสุดท้ายแล้วนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะพี่พี่ผู้ชายเชิญค่ะ เอ้ยพี่เอาเอาอีก เอาไปอีกเออเป็นยังเออเอาเป็นยังเอาเป็นยังหมดแล้วหมดเลยนะเออเลยกลัวไปหมดหมดแล้วหมดแล้วจ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มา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 ฝากมืดๆเลยได้นี่แล้วๆเอาแจกใส่ถุงหาใส่ถุงเอาแจกเอาที่น่ะเนาะ
ผมแจกเขาเลยครับ
แมนแมนต้องมีถุงอุ้ย
บอกผมเป็นยัง
อันนี้อยู่เดี๋ยวขอขอหนาเด้อเออบอไม่ไม่เป็นยังดอกนี่สิละดีละล่ะเออนี่ล่ะกินแน่เด้อเนี่ยให้เขานั่นขอบคุณมากๆเลยนะค่ะ
มาร่วมบุญ
อ่าที่ช่วยที่ช่วยเราจับน้ำเนาะอู้ขอบคุณหลายๆ
ครับมีถุงใหญ่เนาะ เพราะว่าทั้งบุญลูกเบี้ยแหละนะครับคุณมาใหม่
อุ้ยยังบ่มีบ่ยังบ่มี
ครับเพราะว่า
เฮาบ่มี
มาผมต้องเอาไปรับจุดนะครับ
ถุง ถุงเฮาบ่มีที่หอบเอาเนาะค่อยหอบเอาเนาะอืม มีมีถุงไหมกุ้ง เออเดี๋ยวมาอีกนะอู้ขอบคุณมากเลยนะ เห็นไหมฮะแต่ละคนนี่หน้าตารูปร่างเนี่ยไม่ได้เป็นตัวกำหนดเนาะ ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าเขาจะเป็นคนจิตใจอย่างไรนะคะเอ่อส่วนใหญ่แล้วเอ่อคนมักจะดูกันที่ที่ไหนนะคะที่ภายนอกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเอ่อบางครั้งคนหน้าตาดูอย่าง นี่แหละอย่างนี้แหละให้ให้กิน นะกินแล้วหลาย มันดี ฮะ อยากให้กินนะนะ ก็พี่นั่นแหละหนูมาถามพี่นะหนูจะได้ตังค์อยู่หมองนี่หนูก็ได้อยากให้พี่กินหลายๆ บ้านเฮียหน่อยเด้บ้านเฮียหน่อยก็มีเครื่อง เออ น้ำน้ำน้ำค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้ำอุ้ยโทษนะคะน้ำไม่ได้ติกน้ำไม่ได้ติกน้ำน้ำดื่มดื่มดื่มอ้าวล็อตสุดท้ายแล้วเชิญค่ะเชิญค่ะหลายๆขวดเลยนะคะดื่มเลยจ้ะใส่ถุงหอบเลยน้องลาเออนี่แหละ อ้าวเรารู้ละคนนี้แหละจะเป็นคนปิดนะ
เนี่ยพี่
อ่าปิดสุดท้ายเลยนะนะเพอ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 น่าจะหมดแล้วเนี่ยนะเออ
ก่อน นะผมขอสองถุงเด้อ
อ่าเป็นเรื่องดีมากเอามาสองถุงสุดยอดมากๆเลยช่วยกันช่วยกันนะ
เจ้าบอกผู้สาวคนนางนะคุณว่าอะไร
จ้าเออขอบคุณมากเลยเนี่ยน้องบริการคนที่ไปนั่งปฏิบัติธรรมเนาะขอบคุณมากๆเลยนะ เออเยี่ยมจ้าจ้าเดี๋ยวเป็นไรเดี๋ยวมันเหลือเอาอีกนะค่ะขอบคุณนะคะหนักหนักเออเออขอบพระคุณค่ะโอ้ยได้รับสิ่งดีเยอะๆเลยนะ โครงการรวมพลังแบ่งปันความดีก็ขอ เอ่อให้ทุกคนที่ร่วมทำความดีทั้งหลายนะคะ ได้รับความดีไปด้วยกันเนาะอืม ตรงนี้เป็นข้าวจี่นะอืมเอ่อข้าวจี่ที่นี่ก็จัดจัดเยอะมากเลยนะคะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น มีมีกระทะไฟฟ้าเนาะขนาดใหญ่เลยนะคะอ่าเนี่ยก็ขอบันทึกภาพพี่ๆไว้เนาะ พี่ๆกลุ่มนี้ละค่ะทำให้พวกเราได้อ่ามาแจกน้ำณจุดนี้นะ เพราะว่าอะไร <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าปกตินู่นจะไปอยู่ตรงริมนู่น <laughs> อ่ารอบนี้มาหัวเลยมาเจอตรงนี้พอดีขอบคุณมากเลยก็ในนี้ที่รู้จักก็มีแม่แม่ทับทิมกับเจ๊หมวย <laughs> สองคน รู้จักรู้จักแค่นั้นนะป้าทับทิมก็บอกอ่ามาอะไรมาอะไรอ่าถามพี่คนนี้พี่เขายอมให้แล้วเสร็จแล้วก็รู้จักคนนี้แล้วก็คนนี้เนี่ยรู้จักมาแล้วบ้านเจ๊หมวยก็มีน้ำนะบ้านเจ๊หมวยมีน้ำเมติกอยู่นะค่ะ
อันนี้เป็นญาติๆกัน
อู้น่ารักมากเลยค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะ ได้ได้ร่วมกันทำความดีเนาะ น้ำไม่ได้ติกจ้าเอาน้ำไปด้วยนะจ้า น้ำใกล้หมดแล้ว น้ำน้ำน้ำเอาไปด้วยจ้าน้ำนะใครยังไม่ได้น้ำฮะ น้ำสะอาดมีแร่ธาตุโมเลกุลเล็กพี่กระเป๋าพี่เอาไว้ทำไมเอาใส่น้ำไปเลยพี่นะ น้ำสะอาดมีแร่ธาตุโมเลกุลเล็กประจุลบออกซิเจนสูงค่ะมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆตามที่อนามัยโลกกำหนดนะอยู่ในมือพวกเราแล้วค่ะเอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดนะพี่นะเครื่องนี้ดีถูกแล้วก็แจกฟรีด้วยค่ะใส่ถุงเยอะๆเลยค่ะใส่ไปให้เต็มเลยค่ะมีอะไรมาใส่บรรจุเลยจ้าอ่าล็อตสุดท้ายแล้วค่ะจัดเลยจัดให้เต็มค่ะขอบคุณนะคะเออดีใจดีใจเนี่ยจ้าขอบคุณค่ะเห็นพี่เขามาเนี่ยไหมเขาเอาหอบน้ำเห็นไหมกุ้งพี่ชอบมากเลยเนี่ยน่ะชอบพี่เขามากเลยเห็นไหมเออนั่นคุณพี่หนูดีใจมากเลยเห็นพี่ทำแบบนี้สุดยอดเลยใส่อีกใส่อีกพี่ใส่อีกนะ เยี่ยมมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากแล้วค่ะพี่จ้าขอบพระคุณค่ะขอบคุณนะคะค่ะ มาแล้วมาแล้วล็อตสุดท้ายแล้วจ้า ใครสุดท้ายได้แฟนหล่อ <laughs> เชิญค่ะหอบเลยจ้าลองลาเมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
บ่ได้เลย
มามามาเอาไปเมดเลยเมดเลยนี่โอ้ โอ้
บ่ไหวเลย พ่อมันอยู่หอดแจ้งเวลา
อืมสุดยอดเลย ดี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 โอ้ เราเห็นความดีแล้วแลนเก่งเนาะเก่งขนาดไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ววิววิววิวเลยกุ้ง สงสัยมีเธอมีบริวารบอก <laughs> ไกลแล้ว <laughs> ดีใจมากเลยนะกุ้ง ปีหน้านะปีหน้าจัดใหม่เอาให้พร้อมให้ให้มากกว่านี้นะ ปีหน้าปีหน้าปีหน้าฟ้าใหม่มากกว่าเดิมนะ จัดเลยนะหาขวดหาขวดเพื่อนๆที่เอ่อเห็นเห็นภาพการทำงานของพวกเราคงดีใจนะอืมค่ะ ขอบันทึกความดีไว้นะ เหลือสองสี่หกเจ็ดขวดสุดท้ายคุณพี่คะ ขอหน่อยเถอะเออพี่เอาขวดนี้ด้วยจ้ะนะดีดีดีจ้ะจ้ะ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเลยเร็วสี่ขวดสุดท้ายเชิญค่ะสี่นะนะเหลืออีกสองขวดสุดท้ายมีใครจะเอาไหมนะอะไรนะเออ เออเด็กน้อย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 สองขวดเร็วสองขวดสุดท้ายคนสวยคนสวยสองขวดสุดท้ายนะลูกโอ้กินแล้วฉลาดออกซิเจนเยอะลูกจ้าสวยขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณเอาละค่ะตอนนี้เราก็ก็จะขอเอ่อหยุดนะคะการ การถ่ายคลิปวิดีโอมาเผื่อพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวยมากเลยนะนะมีไฟนะสวยงาม วัด วัดวัดป่านะคะวัดป่าใหญ่วัดมหาวนารามนะคะตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เรามาแจกน้ำแมกเนติกนะคะเยอะเลยยาวนู่นไปถึงไหนถึงไหนทางนู้นแต่ก่อนนี้พวกเราไปแจกทางฝั่งริมๆตอนนี้เรามาติดตรงนี้เลยเพราะว่าเเราไม่ได้จองที่ไว้นะเราก็เดินเดินมาถามหาเขาเขาก็เมตตาเนาะ ขอบคุณร้าน โรงทานนะคะ ถาวรยางยนต์นะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของโอกาสนะคะที่ทำให้ โครงการรวมพลังแบ่งปันความดีได้มาแจกน้ำที่นี่นะคะพบกันใหม่ปีหน้านะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ขอบคุณมากเลยตอนนี้พวกเราก็จะเดินทางนะคะจะเดินทางกลับแล้วขอบคุณโอนะคะขอบคุณตู้แล้วก็ขอบคุณแจ๊ดแล้วก็ขอบคุณน้องกุ้งนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ร่วมมือด้วยกันนะคะ
แล้วก็ ขอบคุณกำลังใจข้างๆค่ะด้วยความยินดีนะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันนะคะมีความสุขมากๆนะคะพบกันใหม่ปีหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ